สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีนไอโซเลตสูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
สวัสดีครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเข้ายิมออกกำลังกายนะครับวันนี้เราจะมาสอนการบริหาร body weight ของร่างกายส่วนล่างกันนะครับว่าจะมีท่าไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีแค่เป็นไม้หรือว่าท่อ PVC นะครับที่มีลักษณะ ยาวๆหน่อยนะครับประมาณเมตรครึ่งถึง2เมตรนะครับ จากนั้น ก็เอามาวางไว้ที่ บ่าอย่างนี้นะครับ โดยท่านี้จะเป็นการบริหาร ต้นขาแล้วก็ก้นนะครับ ให้ อ้าขาประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็ ย่อตัวลงไปครับ ระหว่างที่ย่อตัว ให้พยายามให้หลัง เราตรงนะครับ เมื่อถ้าหลังเราตรง เราจะสามารถใช้แรงจากก้นและจากขาได้เต็มที่ครับเราจะได้ไม่ต้องใช้แรงจากด้านหลังมากเกินไปครับอาจจะทำให้เรากล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับ ท่านี้จะเป็นการบริหารสะโพกแล้วก็ต้นขานะครับให้วางเท้าไว้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ย่อตัวลงแบบนี้นะครับ พยายามให้หลังตั้งตรงนะครับ จะสังเกตขามันจะตึงนะครับ สลับทำทั้งสองข้างนะครับ ในท่านี้เล่นประมาณ 12-15 ครั้งนะครับให้แบ่งเป็น4เซตนะครับ ท่าต่อไปนี้จะเป็นการบริหารหลังกับก้นนะครับ ท่านี้ไม่ยากนะครับแค่ เราไปนอนที่ขอบเตียงครับ แล้วก็จัดท่า ให้พอดีนะครับแล้วก็ ยกขาขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้จะตึงนะครับการเล่นเราจะแบ่งเป็น 12 ถึง 15 ครั้งนะครับให้ทำ4เซตครับผม ท่านี้เป็นการบริหารขานะครับถ้าเกิดบ้านใครไม่มีสเต็ปก็ให้ใช้เป็นบันไดแทนได้เลยนะครับ ดูนะครับ ก้าวมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ย่อลงมาครับเหมือนสควอตนะครับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สลับขานะครับ ในการทำให้ทำข้างละ 12-15 ครั้งนะครับ ทำ4เซตนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านี้ก็จะเป็นการบริหารก้นอยู่นะครับ ให้นอนลง ราบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาขาข้างหนึ่งขึ้นมาพาดไว้แบบนี้นะครับ จากนั้น ให้ยกเข่า ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าขาจะตึงแล้วก็ก้นจะตึงมากนะครับ ท่าเมื่อกี้เราก็จะเล่น 12-15 ครั้งนะครับ ให้แบ่งเป็น4เซตเหมือนเดิมนะครับ ท่าต่อไปจะเป็นการบริหารหลังนะครับ ให้เอาขวดน้ำวางไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ก้มลงไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ให้เล่น 12 ถึง 15 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้แบ่งเป็น 4 เซตเหมือนเดิมนะครับ ท่าต่อไปจะเป็นการบริหารก้นนะครับ ให้ตั้งท่าไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาฮะ แบบนี้นะครับ ท่านี้จะสลับเล่นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แบบนี้นะครับ โดยแต่ละข้างเราจะเล่น 12-15 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เล่นเป็น 4 เซตนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอของพวกเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ติดตามวิดีโอใหม่ๆของพวกเรา buildzburn นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีน Isolate สูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
Zero. Performance Sport Nutrition.